สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มากินข้าวข้างนอกเด้อ เสียงดังแหน่เด้อจ้ะ พี่น้อยสิมากินผักให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ผักที่พี่น้อยเก็บมาเมื่อวานนี่จ้ะ มีไอ้ต้นไอ้ดอกไอ้ Hosta Hosta หรือฮุสตา เออ ฮุสตา แล้วก็มีไอ้ อันนี้พี่น้อยต้มเด้อค่ะ พี่น้อยต้มเอา บางคนก็เอาไปผัดน้ำมันหอยเด้อ ไอ้นี่ ฮุสตา มันสิดอก มันสิต้นอ่อนๆ คล้ายๆ กับไอ้หน่อไม้ฝรั่งนะ แล้วก็สิมีไอ้นี่นำเด้อ ผักไอ้ฟันสิงโตที่พี่น้อยลวก สำหรับผักไอ้ที่ดอกเหลืองๆ นะ พี่น้อยกินไปแล้ว กินไปมื้อก่อนๆ นี่เนาะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ กินได้ แล้วก็สิมีไอ้นี่เด้อจ้ะ พลูคาวตอง พลูคาวตอง แล้วก็ต้นไอ้นี่ ต้นกระเทียมป่า ต้นใหญ่ๆ <laughs> พี่น้อยปลูกในสวน กินกับขนมเส้น ไอ้ฮุสตานี่พี่น้อยครั้งแรกเด้อนี่ ครั้งแรกที่พี่น้อยกินเด้อจ้ะ สำหรับไอ้ฟันสิงโตนี่ก็ยังว่าเคยกินแล้วเนาะ ก็มาใส่แกงอ่อม อันนี้ครั้งแรกในชีวิต <laughs> หรืออาจจะเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> บ่ดอกจ้ะ เพิ่นบ่ได้เอาส้อมมา ช้อนอันนี้มันตักยาก ตักเส้นยาก นี่ลองกินเบิ่ง รสชาติบ่ค่อยมีรสชาติหลายปานใดดอก แล้วก็บ่เหม็นเขียว รสจืดๆ กินง่ายอยู่ ถามว่าแซ่บบ่ ก็พอกินได้ บ่ขมบ่หยัง ตอนต้มพี่น้อยต้มใส่เกลือไปนำ แต่ว่าลองมาผัดน้ำมันหอยคือสิแซ่บอยู่ดอก เด้อ พี่น้อยเห็นในเมนูที่พี่น้อยเข้าไปใน Google เนาะค่ะเนาะ เข้าไปค้นหา เขาสิมีเมนูบอกว่าเฮ็ดเมนูหยังได้แหน่นะ เห็นเขาเอาไปพันไอ้นั่น พันเบคอน พันเบคอนแล้วก็เอาไปทอดในเนย ไปทอดแล้วไปผัดล่ะ ผัดล่ะจ้ะ ผัดกับเนย กินกับมันฝรั่ง เฮ็ดคล้ายๆ กับไอ้หน่อไม้ฝรั่งเลย แต่มื้อนี้มาลองกินก็เลยต้มเอา แต่ว่าต้นเขาคันมันออกหน่อส่ำนี้ฟ้าวเก็บกินโลดเด้อ บ่ซั้นมันสิออกใบแตกใบเร็ว มันใหญ่เร็วจ้ะ <coughs> ใบเขาสิมันมีหลายสายพันธุ์เดะจ้ะ มีหลายสายพันธุ์ แต่ว่ากินได้ทุกสายพันธุ์เดะ ใบอันเขียวๆใบด่างๆก็มี แต่ว่ากินได้ทุกสายพันธุ์เลย อันนี้ฟันสิงโต พี่น้อยเอาไปลวก สำหรับฟันสิงโตที่ออกรสชาติขมๆจักหน่อย เอาไปใส่แกงอ่อมน่ะแซ่บ สำหรับคนมักกินขมๆก็สิมักอยู่ดอก แต่พี่น้อยมักกินขมๆแต่ก็บ่ได้ขมส่ำอั่นผักสะเดาดอกจ้ะ ขมพอปะแล่มปะแล่มพอกินได้เนี่ย ลองเบิ่งเด้อ อันนี้ อันนี้กระเทียมป่า กระเทียมป่าเอามาดองมาหยังเอามาดองมาเฮ็ดตุ้นอั่นผัดไอ้เฮ็ดไอ้ขนมกุ้ยช่ายก็แซ่บ แต่พี่น้อยจะมากินดิบมื้อนี้ เพราะว่ามันขึ้นบ่หลายดอกในสวนขึ้นน้อยน้อยหนึ่ง แซ่บเด้อจ้ะกินดิบก็แซ่บเด้อ ผักไอ้นี่กระเทียมป่า กินดิบอันหอม คือจั่งไอ้นั่นล่ะคือจั่งไอ้กุยช่ายเฮาเลยนี่ล่ะ คือกันคักอีหลีกับขนมกับไอ้ต้นกุยช่าย เพราะว่าเอามาเฮ็ดขนมกุยช่ายน่ะ สุดยอดเลยพี่น้อยเคยเฮ็ดแล้วครั้งหนึ่งแซ่บ วันนี้พลูคาวตอง บ่คักเอามือแล้วพี่น้อง พลูคาวตองกับขนมเส้นมันเข้ากันคักเลย หอม ผู้ใดกินได้ดีแล้วจ้ะ สรรพคุณ สรรพคุณนี่เลิศ สิแม่นแตนเลย ต้นกระเทียมป่าแซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่อันป่าอยู่ใกล้ๆบ้านไปเก็บมาไว้โลดเด้อต้นอันกระเทียมป่า เก็บมาดองมา กินสดๆก็ได้ ฮุ้สต้า ตีน เสียเวลาก็แค่ตีนไก่พี่น้อง พี่น้อยก็สิจบคลิปแค่นี้ก่อน เพื่อสิกินต่อให้หมดแล้วก็มันค่อยมาพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะ อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ฮุ้สต้า กินโชว์ บ๊ายบายจ้ะ